สวัสดีครับ พี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ ไล่ตีตัวแม่อีกละ พุดซ้อนนี่ครับ มื้อนี้ก็สิมาจับเอาลูกนก เอาไปถอนเอาขนส่งตรวจเพศละพี่น้อง พอดี ทางปทุมธานีเพิ่นสั่งลูกนกเข้ามาครับ เอาพุดซ้อน ลูกพุดซ้อนหนึ่งตัวเพศผู้ แล้วก็ลูกบัวตองเพศเมียหนึ่งตัว ที่ได้จับนกตรวจเพศแล้วครับผม เพราะเพิ่นบ่ได้เอาคู่เกิด ได้เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งตัว เดี๋ยวไปถอนขนในบ้านพี่น้อง
สายชู ยาสูบผสมกันแล้วฉีดพ่น
เห็นบ่ครับ เธอเปิดไฟหน่อย ตัวนี้ห่วงขา PM 010 ครับ ก็สิถอนเอาขนหางมันเนี่ยครับ ขนหน่อยมัน
กินแล้วครับ
เอาห้าเส้น
น่าจะเจอ
ครับ หนึ่ง
ติดคอแหละ อ้วกอีก
เสียงหลานหน่อย
วิตามินซี ขอบคุณครับ
สอง
วิตามินซีค่ะ
สาม
ซีครับ
เอาใส่ถุงซิปล็อกพี่น้อง เห็นบ่นอ ถอนวังหัน ลืมเบิ่ง สี่ ถอนติดรากขนไปแล้วครับ ห้า โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปเอาตัวใหม่ครับ รหัส 011 โอ้ ครับ เดี๋ยวมาจับอีกตัวหนึ่งอยู่ไสนอ 10 เรียบร้อยไปแล้ว เอ้า ไปละ นี่ 12 ไม่ใช่ ไปเบิ่งนี่ 110 น่าจะเป็นตัวนี้ ปึ๊บ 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 โอ้ย บ่แม่นพี่น้อง อันนี้ 009 ผิดตัวครับ ไป เอาไปคืน ไหนล่ะ ตัวนี้บ่ เดี๋ยวเบิ่งดีๆ ก่อน เล็งให้มันได้ก่อน ทางใดล่ะ นี่เห็นแล้ว 11 11 เห็นแล้ว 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 ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้วพี่น้อง 011
ทวด เขาเรียกทวด ทวดครับ ทวดครับ
เสียงหลานหน่อย หนึ่งเส้น
ตัดเล็บให้ทวด ทวด
สองเส้น
ตัดเล็บให้ทวด
สามเส้น
เห็นไหม ทวดไม่ดื้อ เห็นไหม ทวดไม่ดื้อ
สี่เส้น โอ้
ไม่ยอมตัดเล็บ
นี่คือติดขนหางใหญ่
เนี่ย ตัดให้ทวดนะ
ห้าเส้น เอา
ทวดยิ้ม
โอเค เสร็จแล้ว อีกหนึ่งตัว เอ้า ลืมปิดกรง บ่แม่นออกเบิดแล้วบ่ พี่น้อง บ่แม่นลืมปิดดอก กรงมันบ่ปิด โชคดีแต่ว่านกบ่ออกครับ เอา โชคดีไปยังอยู่ครบอยู่หกตัว <laughs> เอ้า ฟ้าวหลายจนลืมเบิ่ง ยังเหลือครบหกตัวเหมือนเดิม โอเค ครับ อีกตัวหนึ่งก็เสียวลูกบัวตองครับ ตัวใดดี รหัส 026 บ่ ตรวจก็จะเป็น 29 29 นี่ลูกโทน 26 ก็ลูกโทน ลองเอา 026 ไปตรวจเบิ่งพี่น้อง น่าจะเป็นเพศผู้ เตือนคน หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น
ทวดกินข้าวกับอะไร
สี่เส้น ห้าเส้น เรียบร้อยพี่น้อง B026 ตัวนี้ โอเค ครับพี่น้อง เก็บขนใส่ถุงซิปล็อกครับ บรรทัดแรกนี่ก็เป็นรหัสห่วงขาครับ บรรทัดที่สองนี่ก็เป็นชนิดของนก ส่วนบรรทัดที่สามนี่ก็เป็นเฟซบุ๊กของผู้ส่งตรวจเพศ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ เอารวมใส่ถุงเดียวกัน งวดนี้ส่งสามตัวอย่าง ส่งสามตัวอย่าง งวดนี้ งวดที่แล้วส่งเลือด งวดนี้ส่งขนครับ มันก็สะดวกสบาย ขน เจาะเลือดส่งยาก กว่าที่แล้วนี่ ขั้นตอนยุ่งยากครับ ครับ พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทั้งเบิด เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ โชคดีมีเงินใช้ อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนครับ สวัสดีครับ